เป่า
Happy birthday to
เออ อยู่ พอแล้วพอแล้ว
ยกขา ยกด้วยเต้นหัวใส่หัว เต้นใส่หัวใส่หัวใส่หัวสูง สูง เต้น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  เต้นเต้น เต้นใส่หัว เต้นใส่หัวเฮ้ยเฮ้ยเต้นใส่หัวเฮ้ยเฮ้ยเต้นเต้นเต้น เต้นเต้น เอา ครับผม สวัสดีครับ วันนี้พบกับเรานะครับในช่อง
FAMILY SRITHAPTHAI ครับ
ครับผมมา วันนี้วันอะไรครับ
วันเกิด เพื่อนต้นอ้อครับ
โอ้วันเกิดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นะครับอยู่กับเรานะครับในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับผม วันนี้นะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของต้นอ้อนะครับผม อายุครบ 13 ปีเต็มนะครับผม วันนี้เป็นวันที่1นะครับผม วันที่1ธันวานะครับ เราก็จะพาน้องต้นอ้อนะครับ ไป ขอพรนะครับ กับคุณ พ่อคุณแม่นะครับผม จะไปขอพรที่ คุณพ่อคุณแม่นะครับได้ให้กำเนิด น้องต้นอ้อมาสมบูรณ์แข็งแรงจนถึงอายุ 13 ปีเต็มนะครับผม ในวันนี้จะให้น้องต้นอ้อนะครับ ถือ กระเช้าดอกไม้นะครับไปขอพรกราบขอพรคุณพ่อคุณแม่นะครับผมสวยสวยขาลงสวย สวัสดีค่ะอ้าวจะให้ต้นอ้อถือ กระเช้าดอกไม้ไปกราบไหว้คุณพ่อกับคุณแม่นะครับผมเอาให้น้องเก็บแล้วเก็บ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 
เก็บมวยเก็บ
เก็บมวยเก็บถือเก็บ เอาไป ถือมามามา ถือมาเก่งเก่งเก่งถือมาลูก มา มาคนสวยมามามา ถือมาถือมาถือคอยคอยเก็บ ถือไปไหว้พ่อไหว้แม่นะครับ เก็บมาเก็บมา สูง ยกขึ้นสูง สูงสูง จ้าวะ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  อ้าว
เค้กเขานั่น
ปลาบปลื้มมากครับเดี๋ยวจะให้ไหว้พ่อแม่ก่อนนะครับผม นั่งลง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  นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงนั่งลง นั่งลง หนูจะเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะคะ นั่งลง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  นั่งลง สวัสดีค่ะเร็ว ไปหาพ่อกับแม่เร็วไปหาพ่อกับแม่ ถือเค้กมาครับมา
เค้ก
ถือเค้กมาเร็วถือเค้กมาเป่าเร็ว
เอ๊ะ ตรงนี้นะ
เอาถอยถอย
ตรงนี้นี่มันไปไหนอยู่
เอา ถอยไปถอย
เขา
ไป เอานี่เอา เอาเอานี่เอา เอา มามามา
เดี๋ยว
มาครับ
ลองเพลงอ่ะ Happy birthday to you.
Day to you.
Happy birthday to you.
Happy birthday to you.
ตบมือว่ะตบมือว่ะ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
Birthday.
อ่ะถือครับ เป่าเลยเป่า
เป่าแล้วเป่า
เป่า เป่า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 
เป่าเป่าเร็ว เป่าเร็ว
เป่า
เป่าเป่า
เป่า
เป่าเป่า
เป่าเป่า Happy birthday to
เออ เดี๋ยว พอแล้วพอแล้ว
you.
เป่าเป่าแบบสุดใจมากตกหมดเลย
นะครับผมวันเกิด ปู่ก็รับเทียนหน่อยครับผม
เป่าทีเดียวครับกระจายเลยครับ
เป่าทีเดียวไม่ต้อง
หยิบอาตะกร้าเขียวมาให้น้องกินเค้กหน่อยไป เค้กธรรมชาติครับ
เค้ก
เร็วๆจิเร็วๆ เร็วๆจิหกคนแล้ว
จีเอ้ยจี
อ้าว
อันนี้คือเค้กธรรมชาตินะครับ
จิให้กินเลยครับ
กินดูดิ
เก็บนะเก็บ โอ้อยากให้พี่จิป้อน
โอ้อยากให้ป้อน
แข็งแรงนะลูกนะแข็งแรงแข็งแรง
โตวันโตคืนเป็นเด็กดีนะ
กูถือหน่อยดิ เนี่ยครับ
เป็นเด็กดีนะ
ข้าวสวย อาปัก
นี่ แม่ก็อยากกิน
คุณแม่กินด้วย คุณพ่อไปอยู่ตรงไหนล่ะคุณพ่ออยู่ไกลกัน
อ่ะอ๋ออ่ะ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 
เดี๋ยวคุณพ่อรอกินโต๊ะจีนครับ
อ๋อ เอา
อร่อยไหมครับ อร่อยไหมต้นอ้อ
ของนี่เด็ก อันนั้นของ
อันนั้นของพี่มงคล
อันนี้มาช่วยยกอันนี้ไป
เดี๋ยวเพิ่งยกมาครับ เดี๋ยว ให้เจ้าของวันเกิดกินเค้กก่อน สงสัยจะ ตื่นเต้นครับผม
เดี๋ยวให้พ่อเขาถือก่อน
มา เอายกมาเลยครับยกมาเลย ยกมาครับถอยไม่วันจันทร์ถอย ยกไปตรงหน้าพ่อใหญ่เลยครับ ระวังครับระวัง
อ่ะ
เบน
วางอันที่ พ่อแม่ลูก
เอาคุณปู่ยกมาอีกครับ ไป พอแล้วครับพอแล้ว
ตกเลยพี่ตก
พอแล้วโอเคเอา
อันตกใส่แม่
สุดยอดมากครับผม เดี๋ยวให้พี่จีเต้นนะครับผมฉลองวันเกิดนะครับ
พ่อก็เต้นเนี่ยวะ
เต้นเลยครับกับพ่อสองคนมา เอายืนเลยครับ เอาเลยครับ
ไม่มีเพลงอะครับมัน
ไปได้ครับเต้น
ไม่มีเพลง
ต้องเพลงแล้ว เอาเลยครับสนุกสนานครับ เอาเลยครับผม เอาเลยครับ วันเกิดน้องอ้อ3 ปีแล้ว เอาเลยครับผม เอาเลยครับ เอาเลย สนุกมากเลยครับผมวันนี้ เดี๋ยวให้ต้นอ้อมาเต้นโชว์สักหน่อยนะครับ
น้องต้องเต้นแข่งกับพ่อครับ
ครับผม
หมดแล้วหมดเร็วมาก
วัดซ้ำนั่นคือ
ฮะ
วัดซ้ำ
พ่อแม่ลูกนะครับผม
ทุกวันเพราะยินจับมันเนี่ย
เร็วเร็ว ดอกไม้ นี่นะครับ ผมก็คงจะมีความสุขน่าดูเลยนะครับผม วันเกิดวันนี้นะครับ Happy Day to you. มาตรงนี้ครับโล่งๆนี่
ให้ผมเต้นด้วยเหรอครับ
ครับผม เอาพร้อม เอาใส่หัวเต้นใส่หัวเต้นเลยใส่หัวเฮ้ยเฮ้ยเต้นเต้นใส่หัวขาด้วยยกขาเต้นใส่หัวใส่หัวเต้นยกขาด้วยยกสูงใส่หัวใส่หัวเฮ้ยสูงเต้นสวยยกขา ยกสวยเต้นหัวใส่หัว เต้นเต้นใส่หัวใส่หัวใส่หัวสูง สูงเต้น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  เต้นเต้นเต้น เต้น ครับผมเต้นเต้น เต้นเต้นใส่หัว เต้นใส่หัวเฮ้ยเฮ้ยเต้นใส่หัวเฮ้ยเฮ้ยเต้นเต้นเต้น เต้นเต้น เอานะครับหลังจากที่ต้นอ้อนะครับได้ไหว้พ่อกับแม่แล้วนะครับผมก็จะมาถือ กระเช้าผลไม้ไปให้น้องๆนะครับ เลี้ยงงานวันเกิดนะครับวันนี้นะครับ เก็บแล้ว มวยเก็บเห็นไหมถือ ลูกถือเก็บเก็บ เก็บชุน สูงมา มาเร็วมา พี่ฟิล์มรอรับกับน้องครับพี่ฟิล์มจูงป้อนน้องเด้อ อ้าวมา พี่ฟิล์มอ้าว พี่ฟิล์มมาทางนี้ โอ้โห
เท่ๆหน่อยแก
ป้อนลูกป้อน
เดี๋ยวพี่ป้อนเร็ว นี่โอ้สุพรรณษาเอาใหญ่เลยครับนี่
ตัวให้กินไม่อยาก เขาชอบ จับตะกร้าไว้ดีๆพ่อ เขาชอบแย่งกันกินในตะกร้าเล็ก
เอาพรมมานี่ครับพี่ฟิล์มพรมมาแล้ว พรมมาถอย เอามา กินด้วยกันครับผม วันเกิดพี่ต้นอ้อนะครับวันนี้ โอ้สุพรรณษานี่กิน อายักษ์
เมื่อวานก่อนก็วันเกิดบารมีนะครับ
โอ้ครับผม เดี๋ยวก็จะไปหาพี่มงคลต่อนะครับวันนี้นะครับผม ครับมาถือไป สูงมา
ให้พี่มงคลนะ
สูง คุณแม่ไปรับแล้วคุณแม่ สูงเอายกสูง ไม่ต้องมักก็ได้ให้วางถาดลงเลย สูงยกสูงไปสูง สูงพี่มงคลของขวัญ วันเกิดนะเอา ยกสูงปะปะเอา เอา โอ้โหครับผม มา มา หมุนมา หมุนมาเอาอยู่กับพี่มงคลครับวันนี้ โอ้ อ้าว เห็นครับวันเกิดน้องต้นอ้อนะครับวันนี้นะครับ
นายเนี่ยนี่เนี่ย
อะไร
อร่อยไหมครับสุดหล่อ อร่อยไหม อ้าว ต้นอ้อตื่นเต้นครับผม วันเกิดวันนี้นะครับ อ้าวสุดยอดแล้วครับผม โอเคครับผม ก็อิ่มหนำสำราญกันนะครับ ส่วน สุพรรษาบารมีก็จัดเต็มให้แล้วนะครับ
อ่ะแม่
เอามาครับพุจิ ต้นอ้อมานี่ก่อนอ้อมามาลูกมา มาคนเก่งมา มาเร็วมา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  มาต้นอ้อคนเก่งมานี่มามามา มาเร็ว มาบอกท่านผู้ชมกันเร็วต้นอ้อมาลูกมา
เป็นที่มงคลแล้ว
มามามา โอเคครับ สำหรับ วันเกิดวันนี้นะครับผม น้องต้นอ้อก็ เลี้ยงพี่ๆนะครับกราบขอพรกับคุณพ่อคุณแม่นะครับผมขอให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูกนะเลี้ยงง่ายๆสู้วันตัวคืนนะคนเก่งนะ อ้าว สวัสดีค่ะสวยเร็ว สวัสดีสวยสวัสดีก่อนสวย สวัสดีท่านผู้ชมก่อน ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมกดกระดิ่งกด Subscribe เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปวันเกิดในวันนี้นะครับพวกเรา ครอบครัว Family SRITHAPTHAI ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม